คือผมมาจบที่ 2 ตัวนี้แล้วก็ใช้งานหลักๆ คือแต่ว่าอาจจะต้องระวังหน่อยเพราะว่าตัวนี้ UAG เขาคุม UAG เขาคุมหมดเลยนะครับ ทุกที่แต่ว่ามันหนาปึกเลยนะครับ ใส่กางเกงแล้วแทบจะแบบ โอ้โห ตุงสละตุงเลยฮะ ซึ่งไม่ไหวครับ
Now I done grew up around some people living their life in bottles. Granddaddy had the golden flask, backstroke every day in Chicago. Some people like the way it feels, some people want to kill their sorrows.
สวัสดีครับชาว EMP ทุกท่านนะครับ วันนี้ทางช่อง EMP ของเรานะครับ ก็มีรีวิวนะครับ อุปกรณ์นะครับ แล้วก็ตัวมือถือรวมถึงอ c เซสซอรี่มาฝากเพื่อนๆอีกแล้ว วันนี้นะครับผมมีเจ้าตัวเคสนะครับ ที่เป็น เคสหนัง ของ Z Fold 2 นะครับ
When you're surrounded by darkness,
มาแนะนำแล้วก็เดี๋ยวมาลองดูกันสำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาเคสอยู่นะ แล้วก็ ต้องการที่จะซื้อเคสมาใช้งานนะครับ ก็หลังจากที่ผมแนะนำเจ้าตัวเคสที่มีขาตั้งของศูนย์ไปแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ 2 นะ ผมจะเอามาแนะนำกันนะครับว่าตัวไหนใช้งานดีแล้วก็ไม่ดีอย่างไรนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเคสของศูนย์นะครับ เป็นเคสหนังเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับ ตัวนี้
Favorite color.
นะฮะ
Your favorite color.
นี่นะครับ ก็กล่องก็ประมาณนี้ครับ ด้านข้างนะครับ อันนี้ผมลองแกะแล้วนะครับ แล้วเทสใส่แล้วนะครับ อันนี้ผมเอามาให้ดูก่อนนะ ก็นะครับ ประมาณนี้ก็มีบาร์โค้ดตัวนี้มีของแท้ศูนย์นะครับ เดี๋ยว มาดูข้างในกันดีกว่านะครับ แล้วก็เจ้าตัวเคสนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ลองเคสมานะครับ ข้างในนี้ก็จะมีตัวคู่มือเขาก็ให้มาด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเราก็นะครับไม่ต้องใช้ก็ได้
When you're surrounded by darkness,
นะครับแต่ว่าเนื่องจากตัวเนี้ย ตัวเครื่องเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสวยหรูนะครับ แล้วก็ขอบเครื่องเนี่ยถ้าไม่อยากให้เป็นรอยก็ใส่ตามนี้นะครับ นะก็เดี๋ยวผมใส่ให้ดูด้วยนะ ก็คือใส่ไปทีละแถบนะครับ แล้วก็ดันเครื่องลงนะ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูด้วย เขาก็มีตัวคู่มือมาให้นะครับ
open your mind.
แล้วก็ ที่สำคัญสุดก็จะเป็นตัวนี้แหละนะครับ
Your favorite color.
เคสด้านในเดี๋ยวลองดู
Your favorite color.
นะครับ เอาออกมาดูกันเลยนะครับ โอเค โอเค นี่ก็จะเป็นเคสด้านในนะครับ ก็เป็นเคสหนังนะครับ แบบนี้นะ แล้วก็จะมีตัวนี้ก็จะเป็นกันกล้องนะ ก็จะนูนขึ้นมาไม่ให้กล้องกระทบกับตัวพื้นเพื่อจะไม่ให้เกิดการลอยนะครับ แล้วก็เขาก็จะสกรีนตัว Samsung ไว้ แบบนี้นะครับ เป็นเคสหนังนะ ตัวนี้นะครับ
That's what
ส่วนด้านข้างนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับนะฮะ นี่ นะครับ ประมาณนี้ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างนะครับ นี้ นะครับด้านล่างส่วนด้านข้างนะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็ มันจะดูหนากว่าเจ้าตัว เคสตัวแรกที่ผมมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ ด้านบน ประมาณนี้นะครับ ส่วนในเคสเนี่ยมันจะเป็นพื้นเหมือนสักหลาดนะครับแล้วก็กันเครื่องเป็นรอยนะครับ ก็นิ่มเลยนะครับแล้วก็ขอบตัวนี้เขาก็จะตัดแบบ ตัวนี้มานะครับ หนังนะครับหุ้มกลับมาด้านนี้ นะครับ ด้านในจะประมาณนี้นะครับแต่มันจะหนาหน่อยนะมันจะหนาหน่อยก็เดี๋ยวผมเปรียบเทียบกับตัวเคสศูนย์ให้ดูอีกตัวหนึ่งนะตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับ ก็เนี่ยครับความหนามันหนากว่าเลย นะครับ เห็นไหม ขอบเครื่องเนี่ยมันหนากว่าเลยนะครับตัวนี้จะบางมากบางสุดๆเลยนะครับ เห็นไหม นะครับ นะตัวนี้จะบางมากเลยตัวนี้จะออกหนากว่า นะครับ นะครับก็
When you're surrounded by darkness,
ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็พื้นผิวสัมผัสเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ
open your eyes.
ก็จับได้ถนัดมือนะครับ นะฮะนี่ฮะอุ้ม
Look around you.
มือเดี๋ยวผมลองใส่เครื่องให้ดูด้วย
It's a beautiful life.
ดีกว่านะ ครับ ก็ อย่างที่บอกนะก็คือ การใส่นะครับ
Don't waste time.
ก็คือเนี่ยฮะ เนี่ย เห็นไหมครับข้างบนก่อนนะครับเกี่ยวข้างบนก่อน
Open your mind. Have no regrets.
นะครับ แบบนี้นะ มันก็จะพอดีกับกล้องแล้ว
Paint the sky
ก็ด้านล่างเนี่ยเรากดลงสองฝั่ง
your favorite color. Your favorite color.
นะครับแต่แนะนำให้กดฝั่งนี้ก่อนนะทางนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะตามมานะครับ ก็จะอันนี้ก็คือใส่แล้ว นะครับใส่แล้วก็จะประมาณนี้ นี่ฮะเห็นไหมครับ นี่ฮะหนาเลย คือรู้สึกหนาขึ้นมาเลยนะครับก็
We have a mission. We are all soldiers at one army,
ถ้าเปรียบเทียบกับตัวนี้ นะ คือมันหนาขึ้นมาประมาณ 2 เท่าของตัวนี้เลย
where the music captures our soul.
นะครับ ทั้งตัวขอบนะ
We live for the music.
ทั้งตัวขอบ นี้แล้วก็ขอบใน
We die for our music.
นะครับ นะแต่ว่ามันจะบางมันตัวนี้มันจะหนาตรงแค่ที่มีขาตั้งนะแต่ผมว่ามันเป็นประโยชน์เหมือนกันนะครับขาตั้งนะแต่ว่าตัวนี้ก็สวยนะครับทำออกมาได้ค่อนข้างดีถ้าเครื่องเป็นสีดำเนี่ยผมว่าก็จะเข้ากับตัวนี้เลยนะครับแต่พอดีผมได้มาคือมันเป็นตัวสี ตัวเครื่องเนี่ยได้มาสีนี้นะครับแล้วก็ตัวเคสเนี่ยคือกะจังหวะไม่ได้เพราะว่า1คือถ้าเกิดเราไปซื้อศูนย์เลยตัวนี้มันเป็นพันเลยนะครับก็ ที่ผมเช็คล่าสุดซื้อถ้าซื้อออนไลน์ 2,300 เฉพาะเคสนะ
When you're surrounded by darkness,
เฉพาะเคสตัวนี้นะ ถ้าซื้อออนไลน์เนี่ย 2,300 นะครับ
open your eyes.
แล้วก็ผมมีโอกาสได้มา
Look around you.
ไม่กี่ร้อยหรอกนะครับ
It's a beautiful life.
ก็ดู ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจอ่ะลองไปหา ดูที่เขาขายมือสองดีกว่าแล้วก็เอาสภาพดีแต่ว่ามันเป็นของแท้เหมือนกันไง
Don't waste time. Open your mind.
นะครับดีกว่าไปซื้อ ของนะครับ
Have no regrets.
ที่มันนะครับศูนย์เลยมัน แพงนะครับอ่ะมาดู
Paint the sky
โฟกัสด้านข้างกันหน่อยนะฮะจะขึ้นมาประมาณ
your favorite color.
นี้นูนมาประมาณนี้
Your favorite color.
นะครับ ด้านบนก็ประมาณนี้นะครับ นะฮะ เดี๋ยวพอดีมันไม่โฟกัสนะเอาตัวนี้ออกก่อนมันจะได้โฟกัสตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ ด้านบนก็จะประมาณนี้ ด้านข้างนะครับ แล้วก็ด้านล่าง เขาก็จะมีรูจัดมาให้ดีแล้ว ผมชอบ เคสที่ของศูนย์อย่างหนึ่งคือมัน พวกรูพวก อะไรเงี้ยมันพอดีแล้วก็การฟิตเครื่องเนี่ยพอดีนะครับแล้วก็ จบ
When you're surrounded by darkness,
ผมใช้2ตัวนี้จบละนะครับก็ถ้าเกิดว่าอยากจะพกพานะครับไม่ได้เน้นเอาไปตั้งไปอะไรผมก็ใช้ตัวนี้นะครับแต่
open your eyes. Look around you.
ถ้าเกิดว่าจะอยากใช้ได้ตั้งก็จะนะครับใช้อีกตัวหนึ่ง
It's a beautiful life.
อย่างที่บอกนะครับแต่ตัวนี้ดีนะผมว่า2ตัวนี้จบละนะ ครับเพราะว่าถ้าเกิดซื้อเคสที่มันเป็นเคสปลอมหรือว่า
Don't waste time. Open your mind.
ไม่ใช่เคสปลอมสิต้องบอกว่าเคสที่เขาผลิตมาให้ Z Fold 2นี่แหละแต่ว่าไม่ใช่ศูนย์น่ะ
Have no regrets. Paint the sky
คือบางทีใส่แล้วเนี่ยมันพะเงิบ ตรงนี้ก็ไม่พอดีมั่งตรงไหนก็
your favorite color.
ไม่พอดีมั่ง
Your favorite color.
บางทีใส่แล้วก็หลวมๆจับแล้วยวบยาบยวบยาบอะไรอย่างเงี้ยครับกันกล้องมั่งไม่กันมั่งไม่ flow อย่างเงี้ยวางเนี่ยกล้องไม่เป็นรอยนะครับเพราะว่าเขามี protect ตรงนี้อยู่แล้วมันสูงกว่า นะครับอย่างนี้นะ คือเรื่อง ความพอดีกับตัวเครื่องแล้วก็ protect ตัวเครื่องเนี่ยผมว่าซื้อเคสศูนย์เถอะนะครับยังไงก็ดีกว่านะครับตัวนี้นะอย่างประมาณนี้นะครับก็ ทีนี้เราลองมาดูตัว ข้อดีข้อเสียมั่งดีกว่า นะ ครับ
When you're surrounded by darkness,
เคสตัวนี้นะครับข้อดีก็คือ1 คืออย่างที่ผมบอกไปแล้วเนาะ
open your eyes.
นะครับ
Look around you.
แล้วก็ มันค่อนข้างที่จะคุ้มครอง
It's a beautiful life.
เครื่อง นะครับค่อนข้างที่จะดีแต่ ข้อเสียคือ
Don't waste time.
ด้านหน้า เคสตัวนี้มันไม่ได้ protect ด้านหน้านะครับเพื่อนๆลองดูนะมัน
Open your mind.
protect แค่ด้านหลังตัวนี้นะครับคือด้านสันเนี่ยตัวนี้
Have no regrets. Paint the sky
นะครับ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ย
your favorite color.
มันไม่ได้ protect นะ ครับชิ้นแรกของตัวนี้นะครับ
Your favorite color.
คือตัวนี้ถามว่าข้อเสียไหมผมว่า ถ้าเป็นเคส UAG หรือเป็นเคสที่ ซื้อมาใส่นะครับ UAG หลายตัวนะ ผมลองซื้อมาแล้วแต่ว่าไม่ได้เอามารีวิวนะครับคือผมก็ปล่อยต่อเลยเพราะว่าหนึ่งคือพอประกบข้างหน้าเข้าไปแล้วมันหนามาก
We have a mission.
นะครับประ
We are all searching for that one moment
กบข้างหน้าเข้าไปแล้วมันหนา มากนะครับก็เลยแบบ อ่ะ
when the music captures our soul.
ไม่เอาดีกว่านะครับ คือผมมาจบที่2ตัวนี้แล้วก็ใช้งานหลักๆคือแต่ว่าอาจจะต้องระวังหน่อยเพราะว่าตัวนี้ UAG เขาคุม
Die for our music.
UAG เขาคุมหมดเลยนะครับทุกที่แต่ว่ามันหนาปึกเลยนะครับใส่กางเกงแล้วแทบจะแบบ โอ้โห
Who we are.
ตุงสละตุงเลยฮะซึ่งไม่ไหวครับนะฮะก็เลยต้องยอมจัดมาเป็นตัวนี้แทนนะครับซึ่ง ผมว่าก็โอเคนะ ครับสำหรับเจ้าเคสตัวนี้นะ เพื่อนๆก็ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับแล้วก็ถ้าใส่ตัวนี้ก็อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกคือเขา protect นะครับ เฉพาะด้านหลังนะครับ ด้านหน้าก็อย่างที่บอกครับต้องระวังกันนิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดใครสนใจที่จะนะครับใช้งานแบบตั้งด้วยก็แนะนำเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าพกไว้ 2 ตัวสำหรับคนที่ใช้งาน Samsung Galaxy Z Fold 2 นะ พกไว้ 2 ตัวนี้ผมบอกเลยครับว่าจบนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเรามาแนะนำเคสกันประมาณนี้ก่อนนะครับ 2 ตัวแล้วนะเคสตัวนี้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านใดมีคำถามสามารถทิ้งไว้ด้านล่างได้นะครับ รวมถึงอย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้แล้วก็จะมีนะครับสาระดีๆ แล้วก็ตัวนะครับรีวิวมาฝากเพื่อนๆเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เจ้าเคสของ Z Fold 2 ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
Multiple gunshots clear the block, the fun stops. Snitch.